ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงประสบการณ์การเอาโดรนขึ้นบินนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังในการเล่นโดรนนะครับ สำหรับผมเองนี่แหละครับ ที่เจอมากับตัวนะครับ นี่นะครับ จนถึงขนาดต้องเปลี่ยนใบพัดยกเซตหมดเลยนะครับ เปลี่ยนใบพัดหมดทุกอย่างนะครับ ก็ยังดีนะครับที่รุ่นนี้ SG 908 กันนะครับ เขามีใบพัดสำรองมาให้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับใบพัดเก่าที่เราเปลี่ยนออกไปนะครับ ดูสภาพนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ บางใบก็แหว่ง บางใบก็ บิดนะครับ ดูนะครับ มันบิดนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ก็ยังดีนะครับ ที่เขามีใบพัดสำรองมาให้นะครับ แล้วก็เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหตุของมันเกิดจากนะครับ ก็ โดยที่ว่าเราชอบเอามาบินที่ทุ่งนาใช่ไหมครับ อย่างโคกหนองนานี้นะครับ ที่เรามาบินที่โคกหนองนานี้นะครับ มันก็จะมีหญ้าขึ้นนะครับมันก็จะมีต้นหญ้าเล็กๆนะครับขึ้นนะครับ เราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรนะครับ เพราะใบพัดของมันโดนหญ้ามันคงจะไม่พังไม่ขาดไม่อะไรนะครับ แต่พอเรา บินไปสักพักนะครับ เรามาสังเกตว่าใบพัดของเรามันมีรอยหยัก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 ที่มัน ไปฟันกับหญ้านะครับ ใบพัดมันฟันกับหญ้านะครับ จนมันเป็นรอยหยักรอยอะไรเนี่ยครับรอยหยักรอยบิดรอยอะไรของมันไปทั่วไปหมดนะครับ ถึงขนาดว่าถ้ามันเจอหญ้าที่มันแบบ เป็นตอนะครับ งอเลยนะครับ ใบพัดก็งอเลยนะครับ งออย่างมากเลยนะครับ นี่นะครับ สังเกตได้จากอันนี้นะครับ ดูสิครับ งอมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับ ก็ ที่คิดว่าเอามาบินกับหญ้ามันก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือ มันไม่ต้องมีฝุ่นนะครับ ก็เลยคิดว่าขึ้นตามต้นหญ้าดีกว่า อันนี้ความคิดของเราเองนะครับ ที่จนทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมาเตือนทุกคนนะครับ ที่เล่นโดรนนะครับ ว่าระวังว่าใบพัดของมันจะไปโดนต้นหญ้านะครับ เพราะว่าใบพัดมันบางมากนะครับ มันบางมากเลยนะครับ ใบพัดของมันเนี่ยนะครับ ก็ จะ ถนอมมันจะได้เล่นได้นานๆนะครับ ที่เอามาพูดนะครับ เพราะว่าเจอกับตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่อยากให้ใครเป็นเหมือนของเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็เอาโดรนมาทดสอบด้วยนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนใบพัดเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะมาขอแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่า ขนาดหญ้าเล็กๆนะครับ มันยังทำให้ใบพัดของเรา เป็นมากขนาดนี้นะครับ นี่นะครับก็ คงจะระวังกัน เยอะกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังโชคดีนะครับ ที่มันมีใบพัดสำรองมาให้นะครับ และก็ จะมาบอกความรู้ใหม่นะครับ อีกความรู้หนึ่งนะครับ ที่มีพี่คนหนึ่งนะครับ มาคอมเมนต์ในช่องของเรานะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์บอกว่าให้เราเตือนแล้วก็ระวังไว้นะครับสำหรับการบินโดรนนะครับเนี่ยนะครับ พี่เขาก็ดีมากเลยนะครับ ที่มาเตือนเรานะครับ พี่เขาบอกว่าห้ามบินสูงเกิน 90 เมตรนะครับ บินสูงเกิน 90 เมตรนะครับ ก็ดูใน GPS หน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามไกลเกิน 500 เมตรนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าทางกฎหมายสามารถเรียกปรับเราได้ถึง 40,000 บาทนะครับ สูงสุด 40,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เราก็ระวังไว้ด้วยนะครับ เวลาจะไปบินตรงไหนก็ขอให้เป็นที่ที่เป็นที่ส่วนตัวของเราดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็คือบินเล่นๆ หัดบินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ที่สาธารณะก็มันก็จะมีเรื่องทางกฎหมายมานะครับ เพราะว่าโดรนของเรามีกล้องนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าโดรนทุกตัวที่มีกล้องต้องลงทะเบียนนะครับ ถึงแม้จะเป็นเกรด ของเล่นก็ตามนะครับ นี่นะครับ มีคนเคยมาคอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ ที่ผมเคยพูดไปว่าของเราเป็นเกรดของเล่นไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ก็ไม่จริงนะครับ ที่ผมบินนี่ก็คือก็แอบบินอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบินในที่ที่ส่วนตัวเองนะครับ ของส่วนตัวตัวเองนะครับ ก็เลยคิดว่ามันคงไม่มีปัญหากับใครนะครับ ก็เลยเอามาบินนะครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ห้ามบินสูงเกิน 90 เมตร ห้ามบินไกลเกิน 500 เมตรนะครับ เพราะว่ามันจะมี ความผิดทางกฎหมายนะครับ ถ้าสามารถเขาเรียกปรับได้ก็เรียกปรับสูงสุดได้ประมาณ 40,000 บาทนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปเราก็จะมาลง โดรนที่เราเปลี่ยนใบพัดไปแล้วนะครับ ว่ามันกลับมาบินเหมือนเดิมไหมนะครับ แล้วก็จะมาบินทดสอบให้ดูนะครับ ว่ามันยังกลับมาบินได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายแล้วจะมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับพวกพี่ๆที่ ให้บอกผมว่าเอารุ่นนั้นรุ่นนี้มา รีวิวให้ดูหน่อยนะครับ ก็อดใจรอนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเงินอยู่นะครับ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่องของเรายังไม่เปิด ให้มีรายได้นะครับ ก็เลยต้องเก็บเงินนานนิดหนึ่งนะครับ ยังไงก็อดใจรอแล้วก็อยู่เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปแล้วครับ